ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนที่ สิบ ในหัวข้อเรื่อง วิถีที่ชนะ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ สิบสาม เพราะว่าถ้าท่านดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแล้ว ท่านจะต้องตาย แต่ถ้าโดยทางพระวิญญาณ ท่านทำลายกิจการของร่างกาย ท่านก็จะดำรงชีวิตได้ พี่น้องคะ ในฐานะคริสเตียน สิ่งสำคัญคือ คุณต้องมองและตีความชีวิตจากมุมมองที่ถูกต้อง ซึ่งก็คือมุมมองของพระคริสต์ อย่าตีความชีวิตด้วยประสาทสัมผัสของคุณ นั่นคือสิ่งที่คุณสามารถเห็น ได้ยิน รู้สึก และสัมผัสได้ ชีวิตเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ และหนทางที่จะชนะ คือวิถีทางของพระวิญญาณและพระคำ คุณต้องมองชีวิตและดำเนินชีวิตผ่านทางพระคำ ไม่ใช่โดยการสันนิษฐานหรือทฤษฎีของมนุษย์ พี่น้องคะ เมื่อเราพูดถึงการมองชีวิตผ่านเลนส์ของพระคำ หมายถึงทุกสิ่งที่คุณรู้และเชื่อนั้นสอดคล้องกับการจัดเตรียมของข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ข่าวประเสริฐคือพระคำของพระเจ้าเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใดและพันธกิจของพระองค์ และชีวิตของพระองค์ในเราในปัจจุบัน พระองค์ได้ทรงนำชีวิตแห่งอาณาจักรมาให้เรา ชีวิตที่สูงกว่า พร้อมด้วยหลักการที่สูงกว่า พระองค์ทรงทำให้ความรู้ทางประสาทสัมผัสยุ่งเหยิงอย่างสิ้นเชิง ยกตัวอย่างเช่น พระองค์ตรัสว่า จงรักศัตรูของท่าน จงอวยพรแก่ผู้ที่แช่งด่าท่าน จงทำดีแก่ผู้ที่เกลียดชังท่าน จงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงและข่มเหงท่าน มัทธิวบทที่ห้าข้อที่สี่สิบสี่ นั่นไม่ใช่วิธีที่โลกนี้ปฏิบัติ โมเสสกล่าวว่า ตาต่อตา แต่พระเยซูเจ้าเสด็จมาพร้อมกับวิธีการดำเนินชีวิตแบบใหม่ พระคัมภีร์กล่าวว่า ธรรมบัญญัติมาโดยโมเสส แต่พระคุณและความจริงมาโดยพระเยซูคริสต์ ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ด พระองค์เสด็จมาเพื่อเปิดเผยชีวิตและพระลักษณะของพระเจ้า นั่นคือวิธีที่พระเจ้าคิด และวิถีแห่งชัยชนะ สิ่งนี้ยังใช้ได้กับสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณด้วย พี่น้องคะ โลกอาจจะยอมรับความกลัว โรคภัยไข้เจ็บ และความไม่แน่นอน แต่ข่าวประเสริฐรับรองกับเราถึงสุขภาพจากพระเจ้าว่า ท่านที่รัก ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขความเจริญทุกอย่าง ดังที่จิตวิญญาณของท่านกำลังเจริญอยู่นั้น สามยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สอง ถ้าท่านมีอาการใดๆในร่างกาย อย่าตื่นตระหนก จงมองผ่านพระคำ มองจากมุมมองของข่าวประเสริฐ นั่นคือสุขภาพจากพระเจ้า เป็นมรดกของคุณ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ประทานพระคำของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ซึ่งข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะ และการครอบครอง ข้าพระองค์มองจากมุมมองของข่าวประเสริฐ และดำเนินชีวิตในความสว่างของพระองค์เสมอ ข้าพระองค์ปฏิเสธที่จะกลัวหรือยอมรับผลลัพธ์ใดๆ ที่ขัดต่อพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในความรัก ข้าพระองค์มีชีวิตในสุขภาพของพระเจ้า ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ในสุขภาพของพระเจ้าและกำลัง และข้าพระองค์เจริญรุ่งเรืองทุกวัน ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์